พอข่าวแล้วกะเดินดงดันป้าภาษีผู้แก่นลากะบาเท้าคอยไป เข้าป่าไม่กระดงใหญ่ไผ่หนามองเห็นดวงมาลาบุมพาหอมหน่วย ลิงดอกไม้ลำงามขอมกิ้งละดวงดอกไม้กะบานบางวางเขาการกายกันสัพพสอดเลียนล้อนเขือสอนเครือไข่ขึ้นสวยคอมจำปีพร้อมจำปาเต็มป่า สะสอนพัวเหลืองเลื่อมซองใส่จัน ใดต้นจันแดงเดียละดาดแสนสวมล้อมต่างเผาพลางผูสองสอตั้งลำมากสอนหลอนพวงละพันดกกะล้นลงเรือล้นว่าแล้วจนฟอนแอนเดินก่อนมาอ่อนซ้อนนวลนางย่างไปไว้ฝ่าวนั่นแล้ว